ยายปริกแฟนเพจ มื้อนี้สิพามาตัดแต่งกิ่งมะยมพี่น้อง กิ่งมะยมหน้าบ้าน หน้าบ้านนะคะทุกคน คุณยายนอนนะ คุณยายกำลังนอน ช่วงนี้คุณยายนอน ตอนนี้ยายปริกอยู่บ้านพี่น้อง เราทำความสะอาดเนาะ ดูมะยมเขาร่วงหมดเลย ตอนนี้ชุดใหม่กำลังออก เราจะตัดแต่งกิ่งก่อนนะคะ ทำเอง ทำเอง ลุยเองค่ะ ได้เด้อค่ะ เนี่ย โอ้ มะยมดกมากเลย ตัดแต่งกิ่ง เฮาก็ตัด เฮาก็เอาใบเขาไปไว้ถ้าทำปุ๋ยเด้อพี่น้องค่ะ ไม่ได้ทิ้งนะ เนี่ย ตรงนี้ ตรงไหนรกๆ ในหน้าฝน หน้าฝนเราต้องตัดแต่งกิ่งนะพี่น้อง ไม่ทำไม่ได้ เพราะว่ามันรก ตอนนี้เขากำลังเป็นลูก ต้องเอาออกจากหลังคา แถวเนี้ยต้องเอาออกจากหลังคาจ้ะ อยู่กับยายสองคน บ่มีไผเฮ็ดให้ก็ต้องเฮ็ดเองนะพี่น้องจ๋า ยายปริกชอบขึ้นต้นไม้ ชอบปีน ชอบป่าย <laughs> ชอบปีนชอบป่ายอยู่แล้ว ก็เลยเป็นธรรมดาจ้ะ ทำได้ง่ายๆ ทำเองนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ต้องทำเอง เพราะว่าเราจะได้ดังใจไหม ให้ผู้อื่นเฮ็ดก็บ่ได้ดังใจก็ยากอีก โอ้โห ลูกเขาร่วง แล้วเรามีสั่งที่ตัดแต่งกิ่งมาไว้เรียบร้อย แต่สำหรับกิ่งใหญ่ๆ ก็ต้องใช้อุปกรณ์อย่างอื่นตัด เนี่ย ก็จะไปติดตรงไอ้เนี่ย ตรงหลังคา เราต้องคอยตัดแต่งออกตลอดนะ ขึ้นหลังคาบ่ได้จ้ะ บ่ให้ขึ้นหลังคา โอ้ยแม่ นี่ เดี๋ยวฝากนี่ ฝากนี่ไว้ก่อน ไม่ได้ ไม่ต้องฝากนี่ไว้ก่อน ฝากไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมึงมาดู ฝากไว้ก่อน แล้วช่วงนี้ใช้ที่ตัดแต่งเอา แต่ตรงไหนที่ติดกับหลังคาต้องเอาลงนะ เอาลงนะทุกคน ที่แล้วเราอยากปลูกต้นไม้เราก็ต้องขยันตัดแต่ง ถ้าไม่ขยันตัดแต่งแล้วเขาก็จะรก ให้กายตรงหลังคาไม่ได้นะ ต้องเอาออกจากหลังคาเห็นไหม โอ้ เพียบเลยเนี่ยตรงหลังคาแล้ว เวลานอนกลางคืนมะยมเขาร่วงลงหลังคาปกปก เนี่ยใบเขาเราก็ได้ปุ๋ยแล้ว ได้ปุ๋ยจากใบเขาพี่น้อง โอ้ อุ้ย เนี่ย กิ่งตรงเนี้ยเขามาตัด เขามาตรงหลังคาเลย ตรงตะขบเนี่ย เอาลงก่อน จะให้เขาติดหลังคาไม่ได้ เดี๋ยวงูเงี้ยวเกี้ยวขอ เอาไปอยู่บ้านเขาเดี๋ยวบ่รู้ตัวเด้ นี่ที่ตัดแต่งกิ่งแบบนี้ดีมากนะทุกคน สุดยอดเลย นี่ ได้แล้วปุ๋ย ปุ๋ยจากใบมะยมคือสุดยอดเด้อพี่น้อง ใบมะยมใบตะขบ เป็นปุ๋ยอย่างดีเด้อ ปุ๋ย เราไปทำปุ๋ย ปุ๋ยแบบไม่กลับกองนะ เพราะใบเขาเป็นใบเล็กๆ เหมือนใบมะขามแหละ ถ้าปุ๋ยจากใบมะขามก็เยี่ยมเลย โอ้ย ยอดอันนี้กำลังมา ยอดของน้องเดมาเลยนี่ โอ้ย เขาสิคุ้มต้นมะยมข่อยละ ไอ้นี่ไหม ไอ้ใบกระทกโลกไหม <laughs> อันไหนสูงๆ ก็อาศัยที่ตัดแต่งกิ่ง <laughs> ใช้กรรไกร กรรไกรตัดแต่งกิ่งพี่น้อง ไม่ให้เขาสูงเกินไป เราต้องเยอะคอยอันนี้ไว้ตลอดนะ โอ้ หน้าฝนต้องเอาลงนะ เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็ใหญ่แล้วพี่น้อง หน้าฝนน่ะ แป๊บเดียวเขาก็แตกยอด มะยมเรามีกินตลอดอยู่แล้วเนาะ ลงเลยดิ จะได้โล่งๆ เอาไว้รกไม่ได้ ยุงเยอะ หน้าฝนนี่ หน้าฝนยุงเยอะ ต้องให้แสงแดดส่องถึงข้างล่าง โอ้ย เหลือกิ่งโน้น นี่แหละ เดี๋ยวตัดแต่งกิ่งเสร็จ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่เด้อทุกคน ชอบปีนป่ายมาตั้งแต่เด็ก <laughs> ชอบปีน ชอบป่าย ก็เลยถนัดเลย ถนัดในการปีนป่าย <laughs> ยอดเขาเนี่ย เอา อย่าให้รก อย่าให้รก เอาลงไป แล้วทีนี้เราก็จะไปทำปุ๋ย เราก็จะได้มีปุ๋ยใช้ นี่ โอ้ เราจะได้มีปุ๋ยใช้ตลอด ทำปุ๋ยใช้เอง เราเป็นเกษตร เป็นเกษตรแบบปลอดสารจ้า ต้องทำปุ๋ยแบบไม่กลับกอง ไว้ใช้เองนะ บางทีก็ซื้อบ้าง บางทีก็ทำ ถ้าที่เราทำหมดเราก็ต้องซื้ออยู่ดี แต่ส่วนมากก็จะทำเองจ้า แล้วก็ปลูกแหนแดงเนาะ เอ้ย ไม่ใช่ เลี้ยง เขาเรียกเลี้ยงแหนแดงไว้ทำปุ๋ยด้วยนะ โอ้ย เหลือข้างบน เหลือข้างบน เอามะยมดกคัก ขึ้นอันใหม่อีกแล้ว มะยมขึ้นชุดใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย มะยมนะ มีกินตลอดทั้งปีก็คือมะยมนี่แหละเด้อ เมื่อกี้ก็ตัดไปเด้อพี่น้องจ๋า เขาก็รกแป๊บเดียวเขาก็รก เพราะว่าเขาเป็น เอาหน้าฝนเนาะ หน้าฝนนี่ยิ่งแป๊บเดียว แป๊บเดียวเขาก็มีละ ทำให้แดดส่องถึงกัน ดูกิ่งนี้ดิ โอ้ มานี่ โอ้ ต้นยอดกระทกรกมา มาทางนี้แล้ว ยอดกระทกรก โอ้ ได้ปุ๋ยบ่หน่อยนึง ได้ปุ๋ยเพียบเลย เดี๋ยวไปปิดนี่ก่อน นี่แหละค่ะทุกคน ลงมาแล้ว นี่แหละสภาพที่ตัดลงมาแล้ว แล้วปริกก็จะมาเก็บกวาด ดูข้างบนนะคะทุกคน โล่งละ ตัดออกจากต้นมะนาวนะ ว่าต้นมะนาวเขาจะได้แสงแดด เพราะว่าตอนนั้นเขาบ่ได้แสงแดด เขาก็ยื่อไปหาแสงแดด เห็นบ่พี่น้อง นะ ยื่อไปหาแสงแดด พวกนี้ยังเอาลงบ่ได้เลย เนี่ย โล่งแล้ว เดี๋ยว ตรงนี้ยังเอาลงไม่ได้เลยด้วย <laughs> ดูเลย ต้นยอดกระทุกโลกยายปริกอะ เขามาหาต้นมะยมมันเลย ก็เลยต้องเอาแถบนั้นออกก่อน เดี๋ยวเขาจะไปหาหลังคานะ อันตรงนี้เอาไว้ตรงอย่างนี้แหละ เพราะว่ายามเช้าตรงนี้จะได้มีร่มไหมจ๊ะ จะได้บ่แดด เราต้องเอาเฉพาะตรงที่หลังคาออกมาทุกคน <laughs> โอ้ย แล้วข่อยก็พูด เมื่อกี้ฮ้อนหลาย ฟ้าวลงมาพี่น้อง แล้วต้องขึ้นไปตัดตรงนั้นออก เนี่ย ตรงข้างบนสูงๆ ลง แค่นี้นะคะ คลิปนี้ บรรยากาศ ตัดต้น แต่งต้นไม้ ต้นมะยมไม้บางจ้ะ เพราะว่าเราชอบปลูกเราก็ต้องตัดแต่งนะคะทุกคน ไปปิดแฟนเพจ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากเพจด้วยนะคะทุกคนนะคะ ขอให้มีความสุขทุกบ้านนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ เดี๋ยวเก็บกวาดแล้ว เดี๋ยวยายปริกจะมาเบิ่งอีกรอบ ดูใบเขาจะเอาไปทำปุ๋ยจ้า คลิปนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย